Starberry.
สวัสดีค่ะ This is Gift and this is Miss Entertain.
Miss Entertain.
สนับสนุนโดย แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
We fly together to the world of Hollywood and Asia's Entertainment Society. If you love to update international entertainment news, don't miss to see me at this time. I bring you to there. Are you ready? Let's fly to check it out. Angelina Jolie is the U N Refugee Agency's special envoy. She visited to a refugee camp in northern Iraq on last Sunday and was met with smiles and warm greetings from young children and adult survivors of ISIS attacks. She is on an official two days United Nations trip to the autonomous Kurdistan regions of the country. She is there to visit Syrian refugees and displaced Iraqi citizens, which total more than three million.
แองเจลิน่า โจลีร่วมเดินทางกับคณะของสหประชาชาติ ในการเยี่ยมค่ายผู้ลี้ภัยในอิรักเมื่อสัปดาห์ก่อน เพื่อกดดันให้ผู้นำของประเทศต่างๆ เข้ามาช่วยยุติความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ นักแสดงหญิงชื่อดังแองเจลิน่า โจลีเดินทางไปอิรักเพื่อเยือนและส่งความช่วยเหลือให้กับผู้ลี้ภัยชาวเคอร์ดิชในแคมป์ที่คานเก้ประเทศอิรักเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังมีประชาชนชาวอิรักถึง สามจุดสาม ล้านชีวิต ต้องพลัดถิ่นจากการรุกรานของกลุ่มไอซิสหรือกลุ่มรัฐอิสลามอิรักและแลแวนที่มีจุดยืนในการนำภูมิภาคซึ่งมีชาวมุสลิมอยู่อาศัยส่วนใหญ่ของโลกมาอยู่ใต้การควบคุมทางการเมือง และเริ่มต้นในประเทศอิรักกับซีเรีย เธอกล่าวว่าตั้งแต่ที่เธอมาอิรักครั้งก่อน คนอีก สอง ล้านได้ถูกบีบให้ต้องจากบ้านของพวกเขาไป ส่วนใหญ่เกิดขึ้นแค่ในช่วง หก เดือนนี้เอง คราวนี้เกิดขึ้นกับพลเมืองอิรักแล้ว มีคนบริสุทธิ์มากเกินไปแล้วที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งในซีเรีย ซึ่งกำลังลุกลามเป็นความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การจะปกป้องสิ่งที่เราเชื่อนั้น จะทำอยู่แค่ที่บ้านของเราเองไม่ได้ เราต้องปกป้องพวกเขาที่นี่ด้วย ที่แคมป์แห่งนี้ และต้องหาวิธียุติความขัดแย้งที่ตะวันออกกลางกำลังทำลายเมืองทั้งในอิรักและซีเรียให้ได้ ประชาคมโลกของเรากำลังเจอกับบททดสอบ ซึ่งแม้จะพยายามอย่างเต็มที่ และเต็มไปด้วยความตั้งใจดีแล้ว แต่ถึงตอนนี้เรากลับทำอะไรไม่ได้เลย
Emma Watson is joining Disney live-action versions of Beauty and the Beast as the lead character Belle. The studio said on Monday the film will be directed by Bill Condon, the director of Twilight Saga Breaking Dawn Part one and Part two, and is set to begin production in twenty fifteen. No release date has been announced.
เบ เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่ความสวยของดาราสาวเอมมา วัตสันจะโดนใจผู้สร้างจนได้รับบทเด่นมาแล้วหลายครั้ง แต่สำหรับโปรเจกต์ล่าสุดที่เธอกำลังจะร่วมแสดงนั้น ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ โดยล่าสุดแหล่งข่าวบันเทิงต่างประเทศเปิดเผยว่า นักแสดงขวัญใจวัยรุ่นเอมมา วัตสันได้ร่วม casting เพื่อรับบทนำในหนัง Live Action Beauty and the Beast ที่ดัดแปลงจากเทพนิยายสุดคลาสสิกของดิสนีย์ โดยเธอจะรับบทเป็นเบล เจ้าหญิงโฉมงามที่เป็นรักแท้ของเจ้าชายอสูร นอกจากนี้เอมมา วัตสันยังเผยความในใจเกี่ยวกับการรับบทเจ้าหญิงเบลผ่าน Facebook เอมมา วัตสันเอาไว้ด้วย ว่าในที่สุดเธอก็บอกทุกคนได้เสียทีว่า เธอจะสวมบทเบลในหนัง Live Action ของดิสนีย์เรื่อง Beauty and the Beast ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเติบโตของเธอ มันเหมือนความฝันที่เธอจะได้เต้นในเพลง Be Our Guest และร้องเพลง Something There ถึงเวลาแล้วสำหรับการเรียนร้องเพลง เธออยากให้คุณได้เห็นกันสักทีสำหรับ Beauty and the Beast ออกฉายในรูปแบบแอนิเมชันครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และถูกดัดแปลงเป็นละครบรอดเวย์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ส่วนการดัดแปลงเป็นหนังเวอร์ชันปี สองพันสิบห้า ได้ผู้กำกับบิลคอนดอนมารับหน้าที่สำคัญ ซึ่งผลงานที่ผ่านมาของเขาก็คือ The Twilight Saga Breaking Dawn Part หนึ่ง และ Part สอง รวมถึงหนัง musical อย่าง Dreamgirls ปี สองพันหก โดยกำหนดการถ่ายทำของโปรเจกต์นี้จะเริ่มขึ้นภายในปี สองพันสิบห้า ในขณะที่กำหนดการเข้าฉายยังไม่ถูกระบุอย่างชัดเจนค่ะ
X-Men Apocalypse director Bryan Singer has just announced that Sophie Turner from Game of Thrones, Tye Sheridan from Tree of Life, and Alexandra Shipp from Dragline and New Beat have joined the comic book creator as the younger versions of Jean Grey, Cyclops, and Storm, respectively. More on the X-Men Apocalypse casting after the jump, Bryan Singer shared the good news on Twitter. Let's see more details here.
โซฟี เทอร์เนอร์ ไท เชอริแดน และอเล็กซานดรา ซิฟ คือ สาม นักแสดงวัยรุ่นที่จะรับบทจีนเกรย์ ไซคลอป และสตอร์มในหนังเรื่อง X-Men Apocalypse ที่มีเรื่องราวย้อนสู่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยการถ่ายทำและเริ่มต้นขึ้นในเดือนเมษายน สองพันสิบห้า ก่อนหน้านี้ ไซมอน คินเบิร์ก โปรดิวเซอร์ของโปรเจกต์ X-Men Apocalypse ได้เปิดเผยอย่างชัดเจนว่า หนังภาคนี้จำเป็นต้องหาทีมนักแสดงรุ่นเยาว์เพื่อรับบทยอดมนุษย์จีนเกรย์ ไซคลอป สตอร์ม เนื่องจากเรื่องราวจะย้อนสู่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเมื่อต้นเดือนมกราคมก็มีการเปิดเผยรายชื่อตัวเก่งของบทต่างๆไปบ้างแล้ว ผู้กำกับไบรอัน ซิงเกอร์ได้ประกาศรายชื่อ สาม นักแสดงหน้าใหม่ของโปรเจกต์ X-Men Apocalypse ผ่าน Twitter ส่วนตัว โดยพวกเขาเหล่านั้นได้แก่ โซฟี เทอร์เนอร์ ในบทจีนเกรย์ ไทเชอริแดน ในบทไซคลอป และอเล็กซานดรา ชิฟ ในบทสตอร์ม โดยผลงานที่ผ่านมาของเขาและเธอทั้ง สาม คน มีทั้งการร่วมงานบนจอแก้วและจอเงิน โดยโซฟี เทอร์เนอร์ คือเจ้าของบทซานซา สตาร์กจากซีรีส์ Game of Thrones และจะได้ปรากฏตัวบนจอเงินในโปรเจกต์นี้เป็นครั้งแรก ในขณะที่ทอยเชอริแดนเคยฝากฝีมือในผลงานดังอย่าง The Tree of Life และเริ่มถูกจับตามองจากการประชันฝีมือกับดารารุ่นพี่แมทธิว แมคคอนเฮย์ ในหนังเรื่อง Muck ทางด้านอเล็กซานดราชิฟก็โด่งดังจากผลงานทางทีวีเรื่อง The Princess of อาร์ แอนด์ บี โดยเธอมีอายุมากที่สุดคือ ยี่สิบสาม ปี ส่วนอีก สอง คนมีอายุ สิบแปด ปี สำหรับการเปิดกล้อง X-Men Apocalypse จะเริ่มขึ้นในเดือนเมษายน สองพันสิบห้า ในเมืองมอนทรีออล ประเทศแคนาดา ส่วนจะออกมายอดเยี่ยมแค่ไหนคงต้องรอชมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบหก ค่ะ
And this was about the news today. I hope you like it. And tomorrow I'm still here to report you all. But now the time is up. เวลาหมดแล้วนะคะ เช่นเคยเลยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ต้องขอบคุณกับนี่เลยค่ะ สายการบิน Air Asia ใครๆก็บินได้ Now everyone can fly ค่ะ พรุ่งนี้นะคะกิฟรับรองว่ายังมีข่าวเด็ดข่าวดังมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Miss Entertain.
ตึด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 ส้มเอ่ยชมงามอลามแท้เดจังกึม
ไม่ใช่ แลตะลึง
แลตะเลิงเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยมายืนแอน
อืม ฉันเป็นพริตตี้รถ
เป็นพริตตี้รถ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่นะคะ เทคโนโลยีแห่งความทันสมัยนั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะท่านจะได้พบนะคะรถยนต์รุ่นนี้นั่นเองนะคะเรียกว่าโอ้โหมีความสวยงามมากๆเลย
แต่ขอบอกนะคะว่าเวลาหมดลงแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมนะคะรายการ Starberry ของเราได้นะคะทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ช่องทางกันเดิมเลยนะคะ อย่าเปลี่ยนไปไหนนะคะ ช่อง Loca Be Your Friend นั่นเองค่ะ
และเราก็ต้องขอขอบคุณนี่เลย
สถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆนะคะสำหรับพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือว่ามิวเซียมสยามนั่นเอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอื้อเฟื้อให้เรานะคะได้รำลึกถึงนะคะคนไทยนะคะชาติไทยของเราในอดีตด้วย
แต่ละยุคแต่ละสมัยนั่นเองนะคะ ได้มาดูแบบว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละยุคด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าขาดไม่ได้เลยค่ะกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะโอเล่สตรอเบอรี่ลูกอมวิตามินซีสูง
ค่ะ สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สบู่น้ำนมข้าวแจม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลี่ดรโทบี แปดพัน มิลลิกรัม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โอ พี โซดากูต้าโอโอเวอร์ไวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังอยู่กับเราตลอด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 นะคะ
วันนี้ค่ะหมดเวลาของเราสองสาวสวยแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ พบกันได้เลยกับรายการ Starberry
สตรอเบอรี่วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนุกคิดสกิดความรู้กับมิวเซียมสยาม พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ชวนให้ตั้งคำถามและหาคำตอบ กระตุกต่อมคิดการเรียนรู้จากอดีตสู่ปัจจุบัน สร้างสรรค์ต่อยอดสู่อนาคต เปิดบริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา มาร่วมหาความรู้ที่อยู่คู่กับคนไทยนะคะ
Starberry.